ขออนุญาตนำข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ามาเผยแพร่ดังนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการตามกฎหมายต่อนักเคลื่อนไหวปลุกระดมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามที่ในห้วงเวลานี้ได้มีการดำเนินคดีทางกฎหมาย ต่อนักเคลื่อนไหวปลุกระดมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่หลายกรณีด้วยกัน เริ่มต้นจากกรณีที่ 1 เมื่อวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เจ้าหน้าที่ DSI นำหมายค้นของศาลจังหวัดปัตตานี เดินทางไปตรวจค้นตามหมายศาลหาพยานหลักฐานที่บ้านของนายซาฮาลี เจ๊หลง ซึ่งเป็นประธานกลุ่มชมรมพ่อบ้านใจกล้า โดยที่ผ่านมานายซาฮารีมีพฤติกรรมดำเนินกิจกรรมเปิดบัญชีในนามชมรม ระดมเงินบริจาคอ้างว่าช่วยเหลือครอบครัวของคนร้ายหลายราย ที่มีหมายจับในคดีความมั่นคง ซึ่งเสียชีวิตจากการยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ และได้ตรวจสอบพบว่าเงินบริจาคบางส่วนได้นำไปใช้ในกิจกรรมอื่น จนเกิดความขัดแย้งกันเองภายใน ต้องเปลี่ยนมาเปิดรับบริจาคในนามบัญชีญาติของผู้เสียชีวิต โดยในวันดังกล่าว เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตรวจสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินบริจาคที่นำไปใช้ในกิจกรรมอื่น และนัดหมายให้นายซาฮารีเดินทางไปยังสำนักงาน DSI ในวันรุ่งขึ้น เพื่อให้ข้อมูลโดยละเอียดอีกครั้ง กรณีที่ 2 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรธารโต ออกหมายเรียกนายมนาวารี นโกะ บรรณาธิการกองข่าวภาคสนามสำหรับสื่อวาตานี และนายมูฮัมหมัดซาฟิซี สาและ ผู้สื่อข่าวภาคสนาม สำนักสื่อวาตานี ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ในข้อหาร่วมกันข่มขืนใจเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติอันมิชอบด้วยหน้าที่ หรือให้ละเว้นการปฏิบัติตามหน้าที่ และขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่ โดยสาเหตุของการออกหมายเรียกดังกล่าว เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 โดยในวันนั้น เจ้าหน้าที่ได้เข้าบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ตำบลบ้านแหร อำเภอธารโต จังหวัดยะลา และเกิดการยิงต่อสู้กันขึ้น ทำให้คนร้ายคือนายอิบรอเฮล สาและ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ต่อมานายมะนาวี และนายมูฮัมหมัดฮาฟิซี ได้เดินทางเข้าไปในพื้นที่ และใช้เพจเฟซบุ๊กสำนักสื่อวาตานี ทำการไลฟ์สดผ่านเพจดังกล่าว มีลักษณะปลุกระดมมวลชนจากภายนอกพื้นที่ให้เข้ามา และได้ทำการขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ จนเจ้าหน้าที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดกระทบกระทั่งกับมวลชนที่ถูกปลุกระดมเข้ามา และพบว่าได้มีการเคลื่อนไหวในลักษณะเผยแพร่ข้อมูลที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคง โดยเฉพาะการที่มีกลุ่มประชาชนออกมาตะโกนเรียกร้องเอกราช ในระหว่างการแห่ศพของผู้เสียชีวิต กรณีที่ 3 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสุไหงปาดี ออกหมายเรียกนายอาฟาน วัฒนะ ซึ่งเป็นแกนนำคนสำคัญที่มักจะมีการเคลื่อนไหวปลุกระดม นำมวลชนเข้าขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อยู่เป็นประจำ โดยให้เข้ามาสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรสุไหงปาดี ในวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2566 จากเหตุพฤติกรรมการปลุกระดมมวลชน เข้าขัดขวางการปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการขุดศพของบุคคลที่ได้รับการแอบอ้างว่าเป็นศพของนายยารี ดือเลาะ ซึ่งเป็นผู้ต้องหามีหมายจับในคดีความมั่นคงจำนวนสองหมาย ซึ่งการตรวจสอบผลพิมพ์นิ้วมือจากฝ่ายปกครองแล้ว ศพดังกล่าวไม่ใช่นายยารี จำเป็นต้องขุดศพเพื่อตรวจสอบหา DNA ว่าเป็นบุคคลใด เพื่อนำศพคืนให้ญาติที่แท้จริง รวมทั้งเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าผู้เสียชีวิตเป็นพี่น้องชาวมุสลิมจริงหรือไม่ ซึ่งตามกฎหมายและคำวินิจฉัยของสำนักจุฬาราชมนตรี ในวงเล็บฟัตวา ที่ 04/2549 อนุโลมให้ขุดศพขึ้นมาทำการชันสูตรพลิกศพได้ ปัจจุบันมีบางองค์กร มีบางสื่อโซเชียล ซึ่งเป็นของกลุ่มที่เห็นต่างจากรัฐ ได้พยายามออกมาสื่อสาร เพื่อปลุกระดมกล่าวอ้างว่า เจ้าหน้าที่รัฐไม่มีความเป็นธรรม เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปใช้อำนาจนอกกระบวนการยุติธรรม เพื่อกลั่นแกล้งบุคคลเหล่านั้น อีกทั้งยังมีความพยายามเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ เพื่อหาช่องทางขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐ จากพฤติการทั้งหมดที่ผ่านมาของผู้ที่ถูกเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้น หรือได้รับหมายเรียก เป็นบุคคลที่ต้องสงสัย มีเหตุอันควรสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ซึ่งเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นต้องปฏิบัติตามหน้าที่เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย อีกทั้งการตรวจค้นเพื่อหาพยานหลักฐาน หรือการออกหมายเรียกเพื่อสอบปากคำในฐานะพยาน ไม่ใช่เป็นผู้ต้องหาเสมอไป จึงไม่ใช่การกลั่นแกล้งบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ตามที่ได้มีความพยายามกล่าวหา อีกทั้งการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เป็นไปด้วยความชอบธรรม และชอบด้วยขั้นตอนของกฎหมาย โดยรัฐต้องดำเนินการต่อทุกคนทุกกลุ่มที่กระทำผิดโดยไม่เลือกปฏิบัติ ทั้งนี้ขอให้พี่น้องประชาชน กรุณาใช้วิจารณญาณตรึกตรองถึงเหตุผลในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ ก็เพื่อรักษาและธำรงไว้ซึ่งสิทธิของประชาชนส่วนใหญ่ รวมทั้งประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ได้รับความสูญเสียจากการกระทำของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง มิใช่เพื่อปกป้องคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง โดยเฉพาะการปกป้องกลุ่มคนร้ายดังที่บุคคลบางกลุ่ม และแนวร่วมกำลังกระทำอยู่ ขอบคุณที่มาจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอเป็นกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองทุกภาคส่วน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ปกป้องคุ้มครองผู้กระทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ